ก่อนอื่นเรามาเริ่มเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ พลังงานตัวตนสำหรับเจ้าของคลิปนี้ คุณเป็นคนจิตใจดี มีความอ่อนโยน ใครอยู่ใกล้ก็จะรู้สึกอุ่นใจ รู้สึกผ่อนคลาย คุณเป็นคนที่ใส่ใจกับทุกๆเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิต และคุณก็มักจะกลับไปนึกถึงมันอยู่บ่อยๆ เพราะบางเรื่องราวอาจจะมีคุณค่าทางความรู้สึกที่คุณอยากจะเก็บไว้ คุณจึงมักชอบใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เพื่อฟื้นฟูจิตใจ เพราะคุณรู้ดีว่า มีเพียงคุณเองเท่านั้นที่จะเข้าใจตนเองได้ดีที่สุด เมื่อคุณสามารถเติมเต็มตัวเองได้ คุณก็จะกลับมาสร้างความสนุก สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบกายได้อีกครั้ง หากพลังงานตรงฟังต่อ หากไม่ใช่สามารถรอฟังคลิปอื่นๆได้ค่ะ และสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณก็คือ คุณได้ก้าวมาถึงจุดหมายปลายทางตามที่คุณได้ตั้งใจเอาไว้แล้ว และทุกอย่างก็ดูเป็นไปตามความมุ่งหมายที่คุณได้คาดหวังไว้ ความพยายามของคุณทำให้สามารถพิชิตใจ การได้รับการตอบรับที่ดี ไม่ว่าจะเป็นด้านความสัมพันธ์ หรือการที่ผลงานได้เป็นที่ยอมรับ และทุกอย่างก็มีความพอดี มีความเหมาะสมที่ลงตัว ทำให้ได้รับความพึงพอใจทั้งสองฝ่าย คุณจึงสามารถวางแผนหรือจัดการเรื่องต่างๆ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งสิ่งนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีของการเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นด้านความสัมพันธ์ หรือการได้ร่วมกันทำงานใดๆ และถึงแม้มันจะเป็นเส้นทางใหม่ที่คุณยังไม่เคยไป แต่คุณจะรู้สึกเหมือนได้เจอคู่หูการเดินทาง ที่ช่วยเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกภายใน ให้กลับมาสดใสอีกครา ดังนั้นจงเชื่อในหัวใจตัวเอง และก้าวต่อไปด้วยแรงบันดาลใจที่มี ขอบคุณสำหรับการรับฟังค่ะ